สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมช่องสาวแคทพ่วงซิ่งนะครับ น้องแคทเขาทำกับข้าวอยู่นะครับ แล้วมีสองสาวมาจากไหน ไม่รู้ไปทำกันดู
สามสาวด้วยนี่
สามสาว
นี่นี่นะครับ
สาวบุรี
สองสาวนะครับ
สาม
เออสองเออสาม
โอ้ยหนอ
ใช่ครบอันนี้เขาจะทำอะไรกันครับเนี่ย
มึงลูกศิษย์ไหม มียำแล้วก็ย่างปลาหมึก
อ๋อครับ จะยำปลาหมึกกับยำเนาะ
ใช่ครับ
แล้วสองคนนี้ชื่ออะไรนี่
ซื้อหยัง
ชื่อแบมค่ะ
แล้วไอชุดนักเรียนอะ
ชื่ออ้
ชื่ออ้ำอ๋อ
อันนั้นเห็นยังอยู่เนาะ
ทำอะไรอันนั้นกำลังทำอะไรน่ะ
ตำพริก
ตำพริก
เอาตาไปจุ่มมึงบ่
ฮะ
อ๋อ
เอาตาไปจุ่ม
อืม
มันก็เสียไหม
สิเฮ็ดแนวกิน
อ๋อ
เอาเสียหยังนี่
เอาแบ่งแบ่งเลย
กินแล้วเดี๋ยวกูไปก่อไฟก่อน
น้ำจิ้มกับไอ้น้ำยำ
เอ้ยวัยรุ่นก่อไฟว่ะ
ไม่รุ่นเผาถ่านเผาถ่านขายนะครับผมถุงละยี่สิบบาท
กินข้าวกันไหมนี่
กินแล้ว แต่ไม่เป็นไรหรอกเราพื้นไว้แล้ว
ได้อะไรกิน
นั่นเองปลาหมึกย่างมึงอันไปซื้อมาไม่ไหวแล้ว
อืม
เอ็งก็บอกว่าไปซื้อของไกล
อันนี้เอาไว้ยำพอไหม
เอวบายเลย
เอวบายเหย
เอาเอามะเขือมาซอยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไปขอไฟกัน
น้ำจิ้มยังน้อยอยู่เลยนี่
อาเกตฝากขาย
อืม
เออ
เขาด้วย
ทำพริกเยอะๆเลย
โอ้ย
งั้นงั้นก็ตำตำอีกตำ
เอาสัก ใช่เอาพริกเยอะๆแบบใส่ปากเลย
นั่นแหละ เอาถ้วยมาคีมาที่หลับอันนี้
แซ่บเลย
ใส่มะเขือ
เดี๋ยวฉันตำใหม่
มันสิแซ่บบ่นี่เบิ่งทรง
แซ่บต้องแซ่บดิ
แซ่บบ่
คนสวยเฮ็ดมันก็ต้องแซ่บ
ใช่ คนคนทำก็แซ่บ
อืมอืมคนเฮ็ดก็แซ่บนะครับ
เอ้ยกระเทียมยัง
ใส่กระเทียมดองข่อย
เอากระเทียมเหรอ
อ๋อนี่ดิ
โอ้ โอ้พี่ว่ากับขาดเนาะ
นึกว่าขาด
ใช่
โอ้
เนี่ยมานำด้วย
มือแหมอยู่บ้านเคยเฮ็ดกับข้าวบ่นี่
เคย
อืมแม่บอกว่าจั่งใด
แม่บอกว่า
แซ่บ
อร่อย
อืมเข้าห้องน้ำหมดคืน แม่ว่าบ่ไหว
ว่าบาปเด้อ
แบมเคยเฮ็ดกับข้าวอยู่บ่อยู่บ้าน ต้องสัมภาษณ์กัน
เห็ด
ฮะ
เห็ด
เฮ็ด
ใช่
ปาดโธ่เฮ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่จะจะ
มาตรฐานแต่ว่า
บอกว่า
เอาลูกเคยให้แม่ต้องทำกับเขาวเป็น
เดี๋ยวผ่านสักโดนบริกินหมูหันเด้อ
เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะของแท้เลย
เอาไอ้นั่นมามึงนาว
จีบได้นะคะทำกับข้าวเป็น
อืมเฮ็ดกับข้าวเป็นครับ
พอดี พี่พอดีเมามีสองรถพอดีเลยเนาะเกมนี่นี่โอ้
นั่นดิ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
พอดีเลย ดูทรงกระดอนเชิญนักเรียนหมดนะคะ
กระโดด
เปลือกมาดิ
เองก็
เอาเสื้อพี่ไหม
เอาเสื้อ
เดี๋ยวพี่เอาเสื้อให้แป๊บนึงเอาไปเปลี่ยนห้องน้ำเลยไป
น้องบอกว่า โอ้โห
แบมปะเอาแบม
ไอ
จริง
อ่ะมาแม่
หนีลงหนีโรงเรียนมาทำกับข้าวกับน้องแคทนะครับ
ซอยบังน้ำค่ะ
อยู่บ้านไหนก็
อ๋อโคกระท่อมค่ะ
โคกระท่อมอ๋อ
โคกระท่อมซิตี้ค่ะ
อืมไผไปหับนี่
อันนั้นค่ะ
ไผไปหับ
พี่แคทค่ะ
อืมพี่แคทโอ้ภาษา
แต่ว่าจะไม่เข้าบ้านนะ
สิเฮ็ดเมนูหยังนี่จั่งซี้
เมนูยำกุ้งสด
ใส่แค่ขาสั้นมานะ
ยำกุ้งสด
ใช่
โอ้ เป็นตากินอยู่เลย
ใส่แต่สเปรย์หรืออะไรไม่ใส่อะไรเลยแล้วก็กางเกงยีนไปเลยกุ้งมันเย็นแล้วยังไง
เอาละครับ มาเบิ่งสองสาว
สาม
สามคน
สามสาวอุบรี
สามคน
เลี้ยวยังน่ะ
โอ้
วะ
พอเลี้ยวยังค่ะ
ยพอแล้วไม่ต้องรับน้ำแข็งใหญ่
ทำไมนะอะไรเอ้ย
วันเล็กได้อะไอ้ดัดยูนะ
เอาพอ
วะ
ยานี้
ด่าแน่อะไร
วะอะไร
อืมสาว
วะไอ้เอาทำทำอะไรอย่างนั้นน่ะ
อืมพอแล้วพอแล้ว
ทำไมเอาอะไร
เอา
จัดหนักจัดเต็มเลย
พอแล้วเอานะไอเอาจากกุ้งแล้ว
ฮะ
เอาจากกุ้งแล้วพอแล้ว
เอามันมันจะพอนี่
เอาเอาเอา
พอแล้วเย็นแล้วนี่
ไอ้
ไหน
มันเย็นแล้วนี่
ไอ้ดูตัว
มันไม่ข่อยฟังมารู้เรื่อง
ภาษาอะไร ภาษาอะไรยืดมันน้ำแข็งใหญ่เกินไปใส่
ใส่
เฮ้ย
น้ำกระเทียมด้วยใช่ไหม
เสียตอน
อุ้ยใจเย็นผมเอามา
ดูครับระบาล
โอ้โหนี่ครับ ก็ทำกับข้าวครั้งแรก
โอ้ย
เหลือจะได้เนี่ย
ทำมาไม่เป็นพี่แคทน่ะ
ก็
นี่ทำ
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า
ไหนวะ ไม่มีเลย
น้องก็เพิ่งทำกับข้าวนะครับ ก็เกือบชิบหายบ้านเขานะครับ
พอแล้วไม่ต้องเอาดีใส่ดอกคือฮัลโหลเปิดได้
เอ๊ะอะไรวะ
นี่แหละทำกับข้าววางไว้
ยัง
ดูสองคนนี้บรรลัยทุกงาน
ก็ มีเอ่อมีอะไรพังอีกไหมเดี๋ยวจะขายตู้เย็นทิ้งนะครับ ตู้เย็นนี่มันไม่ดี
นี่จะส่ง
อืม
พี่แบมตลก
ตู้เอ้ยไอตู้
ดูมา
ตู้
ร่วง
เออแดงหมดเลย
หมดเลย
ตู้เย็นเขาไม่ดีเองแหละ
นี่เดี๋ยวเอาน้องเพลงใส่ก่อนตัวนึง
อืม
ตู้เย็นเขาไม่ดีเองเลย
อืม อืม โอ้ตายตายตาย
โอ้ยตาย
นี่แหละการเข้าครัวของน้องแบมกับน้องอ้ำครั้งแรกนะ แม่บอกว่าก็กระท่อมไหม้ไปหลังนึง ก็ทำกับข้าวทีนึงก็
ป่าหลังนี่
ตอนนี้มาใส่
ไหม้ไปเป็นหลังเลยนะ
ป่าหลังปะ
ไหน
ไปครีมอยู่ข้างใน
เสียพุทธบอกว่าโอ้ยวันนี้มีแต่เด็ดๆเลย
แล้วใส่มะนาวเองเลย
ไม่ไหวแล้วจริง
ไม่ไหวเลยใช่ไหม
ไม่ไหวจะ
โอ้อารากาโซะอารากาโซะโอ้ยนี่
น้ำ
ไอ้ขยมกันเองให้มึงเจ้านะ
มันไม่มาครับ
คนฟังคอมเมนต์บอกกับจีจากสี่ละบาทนี่
อุ้ย อันนี้
เอาโซดา
อู้น้องนี่
ไปหยิบโซดาให้เนี่ย
อุ้ยน้ำมะนาวเยอะมากเลย
อ่ะโซดามานี่นั่นนี่นั่นน่ะเขาเปิดให้เลยมั้ย
อืม
เดี๋ยวเปิดมาให้
น้องอ้ำอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบเจ็ดค่ะ
อู้อายุสิบเอ็ดเดี๋ยวสิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เจ๊
สิบเจ็ดนี่ตายเงียบแล้ว
ไอ้นี่ไหม
อืม
โอ้เสียตอนบอก
ลงมือเองเลย
โอ้ ซ้ำนะ
มา
อืม
โซดาใคร
ก่อไฟอะจุดยัง
โอ้เรียบร้อยใช้
ติดยัง
อุ้ย
ดินประซิว ถอยเด้อ
นี่ปลาซิว
พุ่งเลยดิ
กลัวแล้วพี่
โอ้ยเนาะ
โอ้
เล่นอหย่างเนี้ย
คือ
ฮะ
ไอ้นี่ก็ทำชิบหายเขาหลายบ้านเหมือนกันนะครับ ไอ้ไอ้ตัวเนี้ย
โอ้ ผมนี่สุดยอดแล้ว
อืม
ปรุงน้ำยำ
เรื่องทำกับข้าวไว้ใจผม
ปรุงน้ำยำเลย
เดี๋ยวผมจะชู
เออทำน้ำจิ้มกัน ชิมดิอร่อยไหม
การหมัก เดี๋ยวหมักหมึกกับกุ้งเลยกับน้องแคทเลย
จะบอกว่า
นั่นดิโอ้โห
นั่นแหละว่า
บอกว่ายังไม่รอดเลยแค่เพียงยังไม่รอดเลย
ใครจะนิ่มกว่ากันนะครับผม
อืม เฮ้ย
ไม่ต้องอัพ
เสียพุทธ
นี่ก็
อืม
หมึกตัวโต
เสียพุทธนะครับ
แซ่บอีหลี
เจ้าของฮอกกี้นะครับ
ไม่ต้องอัพแซ่บอีหลี
เฮ้ยไอเพื่อนดูครับหมึกตัวใหญ่ขาวมาก ขาวเนียน
โอ้
ขาวสุดยอด
แซ่บอีหลี
เนียนเนียนเนียน
เดี๋ยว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 
ขาว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปัดมือก่อนใจเย็น
แซ่บลอง
เออ
ลองอำทำน้ำจิ้มอร่อยมาก
เอาใส่ถ้วยไว้ก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ มีมะนาวไหมเอ้ยน้องขอมะนาวสัก
แซ่บปะ
อันนี้ดิ
เอามะนาวหมดแล้วนี่
นี่ไง
นั่นแหละ สักสองสามกลีบ
มักน้าวมันสิบ่พอใส่ยำ
อืมนี่สวนอยู่ตรงนี้นี่สวนของครับ
เขาเขาคั่วดูบอยู่บ้านนะอ่ำ
ฮะ
เขาคั่วดูไหม
เออไปร้านอาหารนะ
คนไหนเป็นพี่คนไหนเป็นน้องนี่
อ๋อนี่เป็นน้องนี่เป็นพี่
อืม
no
วะตื่นเนี่ย
ชื่น อาการหนัก
แต่ทำจริงเลยนี่ไม่
นี่เอาใส่ถ้วย
วันนั้นที่ไปไทยไปไทยงานนี่ไปทำงานเยอะเลยไม่ได้ไปด้วย
นั่นเลย
ไม่งั้นน่ะบรรลัยกันอยู่นั่นเลยไม่ได้ทำงานเงินหรอก
เนาะสนามหน้า
อืมบอกพี่ตามเลยได้ไหมนี่
หึ
พี่อยากเอาพี่ตามมาเลยเลย
โอ้ยก่อนจะเอากีตาร์มาเล่นน่ะไปเอาไอ้
ก็ได้หมด
สบาย
เดี๋ยวคอยไปชม
เล็กย่างมาก่อน
ไปแล้วนี่ไง ไปแกพูดตรงนี้
ตอนทำเสร็จนะครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะ
กูชาหมดแล้วด้วยนี่
อร่อยมาก ๆ เลยแหละ
อืม น่าจะอร่อยนะครับ
อืม
เออลวกวุ้นเส้นน้ำเด้อ
อร่อยคนทำก็แซ่บ
เอาไอ้ปาดวุ้นเส้นไปลวกน้ำจ้าน้องรัก
น้ำจิ้มเสร็จแล้ว
อืมจะจะบอกว่ามันยังไม่เดือดเลยครับ
อันนี้ก็กับข้าวเซตเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เสนอเมนูเลยจ้า
เรียบร้อย มันคือแซ่บหลาย
ฮะ
เสนอเมนูเลย
มียำกุ้งสดนะคะ แล้วก็มียำวุ้นเส้นใส่เห็ดเข็มทอง
มึงก็ถ่ายตรงที่มันชิม
แล้วก็มีลูกชิ้น แล้วก็มีปลาหมึก แล้วก็มีน้ำจิ้ม ให้เจ้า
อย่า
เออเมื่อกี้นะ
ฮะ
เมื่อกี้ก็มีเอ่มอ๋อ
จะกินอย่างอีก
ก็มีปลาหมึกจะกำลังจะย่างปลาหมึกครับ
กำลังอยู่ในเตา
ไม่
วะ
ไม่นี่เตรียมไว้ย่างนะคะ
ใช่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 
เออ อันนี้เตรียมมาย่างนะคะ
เตรียมไว้ย่าง อันนี้ก็คือน้ำจิ้มของปลาหมึกนะคะ
แมนแล้ว
พอดีติดติดห้าครับ
อันนี้ก็ลูกสิ้นไอ้ที่ว่าสิเตรียมย่างนะจ๊ะเห็นเบิ้ง
ใช่
ไม่เอา
มันสุกแล้ว
สุกแล้ว
เออ อันนี้กะมาอยู่กะน้องสองคนฮัลโหล
ฮะอ๋อ
อยู่กับน้องแบมนะคะ
มาอยู่กับน้องแบมน้องอ้ำนะคะ อันนี้ก็น้องอ้ำนะคะ อันนี้ก็น้องแบมนะจ๊ะก็สิได้เจอกันบ่อยอยู่ในช่องนี้นะคะ น้องใหม่สองคนนะจ๊ะเพิ่มเข้ามา
งามปะ
คลิปหน้าเอาเสียงอย่างกัน
น่าจะเป็น
ใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
ใช่ ใช่ใช่
อยากให้น้องอ้ำกับน้องแบมทำอะไรคอมเมนต์มานะคะ
คอมเมนต์มาเลยนะคะ
จัดไปรอบนี้อย่าให้เสีย
เสียง
อันนี้ก็เป็นฝีมือน้องอ้ำนะคะ น้องอ้ำเป็นคนทำนะจ๊ะ
ผมเป็นคนลวกครับ
เฮ้ยผมเป็นคนเลือก
ผมเป็นคนลวก
คนลวก
กะ
ชื่น
สำหรับคลิปนี้กะน่าสิจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจสาวแคท พ่วงซิ่ง แล้วก็ YouTube สาวแคท พ่วงซิ่งด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามเฟซน้องๆด้วยนะคะ เฟซ
บัลลี่จักรจีดังแปะนะคะ
อำเต่านะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยสวัสดีค่ะ